สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินตำซั่วกุ้งสดนำกันจ้าพี่น้อง เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ มีทั้งกุ้งสดทั้งกุ้งดิบเด้อมื้อนี้เด้อ อืมสี สีจัดจ้านบ่จ้าพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ใหญ่มื้อนี้พุ่นน่ะ กินเบิดบ่น้อสิบ่ได้เอิ้นกำลังเสริมบ่น้อมื้อนี้ สิบ่ได้เอิ้นกำลังเสริมบ่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งกุ้ง โตใหญ่คักอีหลีมื้อนี้ ก็สาวเปิ้ลเฮ็ดทั้งกุ้งดิบกุ้งสดเด้อจ้า มามามากินนำกันจ้าพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บ ผักกันจอง พุ่นน่ะ อืม โอเค อืม สดคัก แซ่บคักพี่น้อง เบิ่ง หยิบใส่จักหน่อยก่อน เห็นแต่เขาเฮ็ด เบิ่งพี่น้อง อืม กุ้งตัวใหญ่คักมื้อนี้ อืม